เริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพวรทองริมและ
ดังๆหน่อย
ดิฉันนางสาวทิพยวันบุญใสค่ะ
เรามาอยู่ในรายการ
ซุปซิปดารา
วันนี้ไปที่ไหนเราเดินนำ
วันนี้นะคะเรามาที่กองถ่ายค่านิยมมีสองประการค่ะ
วันนี้
ไปเลยไปเลย
ไปเลยค่ะปะ
ตามมาตามมา ขอโทษนะคะขอถ่ายเบื้องหลังหน่อยค่ะ
ทำอะไรครับ
วันนี้ถ่ายละครค่านิยมมีสองประการเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยเฮฮาปาร์ตี้วันนี้ก็เต็มที่ครับกับการเต้น
ค่ะ
มีเรื่องหนักใจมากไหมคะ
ไม่เหลือเยอะมากเลยครับ
ยาก
อะไรเอ่ยแกะไม้เล่นไปแล้ว <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะ
เอาเขาไม่ทำไมวะ
ที่ผมก็มา
อ้าว
ไม่ถามคุณเจียศาสตร์หน่อยเหรอ
นี่ตัวเอกตัวเอกค่ะ
มาค่ะมาค่ะ
ใช่ค่ะ
มาทางนี้ได้ไหมย้อนแสงว่ะ
วันนี้ถ่ายทำละครค่านิยมมีสองประการเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่อันเนี้ยย้อนแสงมากนี่
คิดว่า โอ๊ตยิ้มแว่นหน่อย
จะเห็นมัน
คิดก่อนนะ ผมคิดว่างานนี้อาจจะดีกว่าที่ผมคิดก็ได้ครับ เพราะว่าเรามีทั้ง blue screen
มึงจะเดินมาทำไมเนี่ย
แล้วคุณจะสัมภาษณ์อะไรผมล่ะ
ก็เนี่ยถามว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้
วันนี้ก็รู้สึกดีมากครับร้อนแล้วมีตรงนู้นมีเด็กร้องไห้ด้วย
ทำไมร้องไห้ทำไมคะ
เขาเต้นแบบว่าบน stage ไม่ได้เพื่อนๆร้องไห้เลย
จริงปะ
จริงไหม
จริงเด็กผู้ชาย
อ้าวนี่จริงจังเลยเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ลูกเป็นไม่ได้
เดี๋ยวโอ๊ตมองเห็นเราปะเนี่ย
เฮ้ยไปพากน้อง
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถามน้องถามน้องเลยน้อง กูรู้จักคนแล้ว
เอาวันนี้ ตากล้องเป็นยังไง
มิ้นกูรู้จักแล้วเอายังมึงไม่รอคนถ่ายเลย
ไม่แยแสเลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้
พูดสิคะ
หิวน้ำค่ะวันนี้ตากล้องหิวน้ำค่ะ
น้ำค่ะ ค่ะคุณตะเลยดีมาก
คุณโดนเลยดีคะ
คุณตะเลยดีค่ะ
ตากล้องฉากเปล่า
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ยืนตรงฉากค่ะยืนตรงฉาก
ค่ะ
นี่ค่ะคุณ ไหนคะเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรคะวันนี้
รับบทเป็นคุณครูค่ะรับบทเป็นอะไรคะสัมภาษณ์หน่อยค่ะโอ้ค่ะโอ
เป็น อะไรคะ เป็นคุณครูสมศรีค่ะ
อ๋อคุณสมศรีสวัสดีค่ะ
เคค่ะ มองเห็นไหมคะยังมองเห็นอยู่ไหมคะ
เบอร์แล้ว พักผ่อนน้อยนะคะ
อยู่ใกล้นะคะแต่มองเลยไกลก็ไกล
โอเคค่ะจะไม่กวนค่ะ
อ๋อค่ะค่ะคุณนี่มาค่ะ
น้องไปไหนแล้ว อ้าวคุณตากล้อง
เป็นไงบ้างคะสำหรับการถ่ายทำ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
สบายดี วันนี้เราต้องเป็นอะไรคะ
เป็นคนจังซานเป็นคนอีสาน
ค่ะคนรอของเรามาค่ะคนรอ
เอ้ย
มาลม
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
จบรายการเลยมึงไม่นี่ เดี๋ยวน้องคนที่ปีนน่ะน้องรหัสมึงถามน้องรหัสมึงเลย
อ้าวทำอะไรคะอยู่
คะ
อะไรซักผ้า
เร็วๆมึง
ตักผ้า
เร็วๆตามกูเถอะ
ตักผ้าซักผ้าเป็นน้องรหัสที่ดีมากค่ะ
ปิดรายการแล้วปิดรายการ
วันนี้เราคงต้องลาไปก่อนนะคะสำหรับรายการ
ซุปสิบดารา
ซุปซิปดารา
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย